วิ่งเลย
เอาถังไปไหมอ่ะ
All this pain inside me
เขามาทางหน้าสุเหร่าเหรอ
รถอยู่ไหน
ทางไหน หน้าสุเหร่าหน้าสุเหร่า
내가 울렸던 내 전화는 꺼놨지. 필요했나 봐 내게 나의 시간이.
รถมารอแล้วใช่ป่ะ
너의 깊은
หน้ารองเท้าเลย
เออถอดไปเลย
줬던
ตอนนี้นะคะ คนที่ชุมชนนะคะ ต้องช่วยเหลือตัวเอง โทรโรงพยาบาลก็ไม่รับสายนะคะ โทรฉุกเฉินไปกี่ครั้งก็ตัดสายเราทิ้ง ขอความช่วยเหลือก็ไม่รับสายเรานะคะ
ชั่วโมงกว่าเกือบสองชั่วโมงแล้วอะปั๊มหัวใจมา
เกือบสองชั่วโมงนะคะ ที่ขอขอความช่วยเหลือไปนะคะ เบื้องต้นเราปั๊มหัวใจกันเองนะคะ
너가 더 보고 싶은데 yeah, yeah. 오, 오, 전화가 더 울렸으면 해.
โทรดิโทร เครื่องใครโทร มันเป็นอะไรที่น่าน่าถามจริงนะคะ เพราะว่าพวกเราเนี่ย ชาวบ้านด้วยกันอสสในชุมชนด้วยกันเนี่ยปั๊มหัวใจคนไข้กันเองเราก็ขึ้นมาแล้วรอบหนึ่งคือเราก็เข้าใจว่าคือตอนนี้ช่วยเหลือกันเองแล้วในชุมชนนะคะนะตอนนี้โทรแจ้ง พอบ้านนี้เราก็ส่งข้าว รถคันนี้หรือเปล่า
พี่บอลบอลอยู่ไหนพี่บอล เอาขึ้นมา
ลูกเขาอ่ะพ่อพ่อลูกขึ้นไปเลย เอกสารเอาไปครบยัง
ไปเลย เดี๋ยวพอพี่กลับไปปุ๊บพี่ไปเปิดสัญญาณไฟรอหน้าสาธุซอยยี่สิบ อันนี้ผ่านสาธุซอยยี่สิบ
เลี้ยวไปไหนไปทางเส้นพระรามสามเลย
อ่าไม่งั้นเดี๋ยวไปเส้นพระรามสามเลยพี่
ไปทางเส้นพระรามสามเลยจะไปมุ่งหน้าไปเจริญกรุงป่ะ
ไปไปพี่จากมาเจริญกรุงประชารักษ์ไหม
อันนี้จะพาไปที่ไหน
อ่ะพี่เอางี้เดี๋ยวพี่รอผมอยู่ที่นั่นรอผมอยู่ที่เดิมรอผมอยู่ที่เดิมโอเค พี่รอผมอยู่ที่เดิมเดี๋ยวผม
เขาก็ไม่ยายยม
อยากให้ปั๊มหัวใจเยอะเพราะเขาเป็นไอ้ที่ลิ้นหัวใจรั่ว
ใช่เพราะเดี๋ยวเขาปอดอ่า เราฉีดแอลกอฮอล์ล้างมือกันให้เรียบร้อยนะคือจะตายก็ก็ตายอย่างเดียวอ่ะ
ไม่แล้วคนปั๊มถ้าปั๊มไม่เป็นอ่ะ มันไม่ได้ไง
คือไม่รู้จะทำไงนะคะตอนนี้นะคะอสสของเราของชุมชนลงแก้วก็คือมาปั๊มหัวใจเพราะว่าด้วยบุคคลทั่วไปเนี่ยเขาก็ไม่สามารถปั๊มกันเองได้เพราะเขาไม่มีความรู้ในตรงนี้นะคะ
ฮัลโหลครับ
แล้วเราโทรโทรทุกที่แล้วนะคะติดต่อที่ไหนไม่ได้เลยตัดสายแล้วทิ้งหมดทุกที่เลยนะคะแล้วก็บอกว่าเหลืออีกหนึ่งชั่วโมงจะมารับ
โอเคพี่ ผมไม่นี่นะไปแล้ว
จนเขาปั๊มหัวใจไปสองชั่วโมงนะคะ ก็ยังไม่มีหน่วยงานไหนติดต่อกลับมารับเลยนะคะ
โอเค
แล้วรถที่ใช้ในการเข็นผู้ป่วยก็เป็นรถขายของเก่าที่คนที่ผู้ป่วยที่กำลังไปโรงพยาบาลเขาเป็นคนรับของเก่าซื้อขายของเก่าขายนะคะเขาอยู่กันสองคนผัวเมียนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่อนาถาจริงๆเอาเป็นอะไรที่น่าอนาถจริงๆนะคะสำหรับผู้ป่วยที่ต้องการที่เป็นเคสฉุกเฉินจริงๆเราไม่มีหน่วยงานไหนสามารถช่วยเหลือได้เลยนะคะจะทรุดลงไป เราเรียกหน่วยงานจากตรงนู้นมาตั้งนานแล้วแต่หน่วยงานมารอเราตรงนี้ข้างหน้า
อ่า
ซึ่งการประสานงานคือ
ไม่อันนี้หน่วยงานผมเอง
ใช่ไหมอ๋อนี่ที่มาตอนแรกใช่ไหม
อันนี้หน่วย ในมาตอนแรกเลยหน่วยงานผมเอง
ที่เราเข้ามาช่วยตอนแรก
ใช่มาตอนแรกเลยหน่วยงานผมมาก่อนไง
คือเราติดต่อไปนานมากแล้วเราไม่ได้รับ
พอมาถึงนี่เรา ก่อนหน้าที่ผมจะออกมาผมติดต่อไปนะผมติดต่อไปโรงพยาบาลทั้งหมดหกแห่งเลยนะรับเรื่องได้ไหมไม่รับพอมาเช็คสิทธิ์อีกทีหนึ่งโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ยิ่งหนักกว่าเก่าอีก
การติดต่ออะไรกลับมาเลย อันนี้นะคะ
ไม่ไหวจริงๆโรงพยาบาลแต่ละคน
หน่วยนี้ที่เขามาช่วยอันอันดับแรกเลยนะคะ คือเราก็ยอมรับจริงๆว่าเราก็ช่วยได้เต็มที่แบบนี้แล้วจริงๆนะคะคือถ้าไม่เกิดกับชุมชนตัวเองไม่เกิดกับคนใกล้ชิดของตัวเองนะคะเราก็ยอมรับว่าเราก็จะไม่ ไม่รับรู้ว่ามัน มันเศร้าแค่ไหนนะคะกับการช่วยเหลือชีวิต